ด่วนสิระศาลสั่งจำคุก สิบหก เดือนไม่รอลงอาญา เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบเก้า สค สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลแขวงดอนเมืองศาลได้อ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำอห้าเก้าสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คดีหมายเลขแดงที่อหนึ่งหนึ่งเจ็ดหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างบริษัทมงกุฎวัฒนะจำกัดที่หนึ่งและพลต่อ เหรียญทองแน่นหนาที่สองโจทยื่นฟ้องนายสิระเจนจาคะจำเลยอดีตสสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ โดยกล่าวหาว่าเมื่อวันที่ เจ็ด พค สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลากลางวันจำเลยนำพรรคพวก สี่ถึงห้า คนได้บังอาจเดินล่วงล้ำบุกรุกในเขตก่อสร้างโรงพยาบาลสนามแขวงทุ่งสองเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ติดกับ โรงพยาบาล มงกุฎวัฒนะอันเป็นอยู่ในความครอบครองของโจทก์ที่หนึ่งต่อมาจำเลยนำชาวบ้านประมาณ ยี่สิบ คนนำป้ายมาเขียนประท้วงการก่อสร้างโรงพยาบาลสนามของโจทก์ที่หนึ่งและกล่าวใส่ความโจทก์ทั้งสององค์ต่อหน้าผู้คนที่ยืนอยู่บริเวณทางเข้าเขตก่อสร้างโรงพยาบาลสนามดังกล่าวและผู้ชมรายการโทรทัศน์และสื่อสังคมต่างๆหลายกรรมอันทำให้โจทก์ทั้งสองเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก สามร้อยหกสิบสอง เก้าสิบเอ็ด พิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายมาตรา สามร้อยยี่สิบหก สามร้อยหกสิบสอง การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามปอ มาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐานหมิ่นประมาทจำคุก สอง เดือนรวม ห้า กระทง และฐานบุกรุกจำคุก หก เดือนรวมจำคุกมีกำหนด สิบหก เดือน ไม่รอลงอาญา